ครับสวัสดีครับ มาต่อกันที่ตอนเดิมนะครับผม ที่ผมได้มีการกล่าวในขั้นต้นนะครับ ผมว่าก่อนที่จะนะครับ แยก ลายนะครับ ให้ท่านไปจัดกลุ่มนะครับของชิ้นดนตรีนะครับ ให้ได้ครบนะครับตามจำนวน 6 กลุ่มนะครับ เพื่อที่จะแยกเสียง ออก 6 ลายนะครับผม ผ่านกล่อง USB Sound 7.1 หรือ 5.1 นะครับ ในกลุ่มนะครับโปรแกรมคนรักนะครับ ในกลุ่มคนรักโปรแกรมเสียงนะครับ ที่ผมได้ลงไปคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการจัดกลุ่มชิ้นดนตรีนะครับ แบ่งออกเป็น 6 กลุ่มนะครับ ก็จะมีนะครับสีแดง นะครับ แก้ไขนะสีเขียวนะครับเป็นกลุ่ม 1 สีแดงเป็นกลุ่ม 2 สีดำเป็นกลุ่ม 3 สีน้ำเงินเป็นกลุ่ม 4 สีเหลืองเป็นกลุ่ม 5 และสีส้มเป็นกลุ่ม 6 นะครับ เนื่องจากในการแยกเสียงเป็นกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะให้นะครับ สมาชิกนะครับผมที่ กำลังทดลองทำนะครับ หรือว่าที่จะทดลอง แยกลาย ออก 6 ลายนะครับ ผมได้ทดลองทำดูนะครับ ส่วนการนะครับ กำหนดนะครับของชิ้นดนตรีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ ว่าจะกำหนดอย่างไรนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแค่เพียงนะครับ การ กำหนดแล้วก็การทดสอบให้ดูนะครับ ลักษณะของการทำงานนะครับ กล่องแยกลายเสียงนะครับ อันดับแรกเข้ามาที่โปรแกรม Extreme Karaoke นะครับ ให้คลิกขวา ในพื้นที่ว่างนะครับ มาเลือกที่แยกเสียง MIDI นะครับ จะสังเกตได้จะมีอยู่นะครับ 5 เมนูครับ เมนูแรกจะเป็นช่อง MIDI นะครับ เมนู 2 เป็นเครื่องดนตรีนะครับ ตัว 3 นะครับ จะเป็นกลอง ตัว 4 แยกลำโพงครับ ให้เลือกเอาตัวที่ 4 นะครับ ส่วนตัวที่ 5 นี่จะเป็นนะครับ ตารางการแยกเสียง MIDI นะครับ ซึ่งเป็นตารางการว่างเปล่า ซึ่งที่จะเอาไว้ให้เราเขียนเพื่อที่จะจำได้นะครับ เรามาส่วนของการแยกเสียงลำโพงนะครับ สังเกตนะครับ ในหน้านะครับต่างตัวนี้นะครับ จะเขียนเป็น default speaker นะครับ port นะครับ ซึ่งเป็น นะครับการตั้งค่ามาตรฐานของโปรแกรมนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้นะครับให้เราไปดูนะครับที่การจัดกลุ่ม แบ่ง นะครับ แบ่งกลุ่มของชิ้นดนตรีนะครับ ที่ผมเคยลงไว้นะครับ ในกลุ่ม ชมรมคนรักโปรแกรมเสียงนะครับ กลุ่มที่1ครับเป็นสีเขียวนะครับที่ผมได้กำหนดไว้นะครับ คือ0นะครับดูตามผมเลยนะครับตามคลิปเลยนะครับ คลิกขวาครับ อ๋อแก้ไขนะครับผม คลิก ซ้ายนะครับเลื่อนลงมาครับจนถึงเบอร์9ครับกีตาร์นะครับ ทีนี้นะครับเรามานะครับคลิกขวานะครับเพื่อที่จะมาแยกนะครับ เกี่ยวกับช่องการออกของเสียงนะครับ ตอนนี้มันก็ยังเป็น default อยู่นะครับทีนี้นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับเราสังเกตดูตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น Speaker to USB Driver นะครับ USB Sound Driver นะครับซึ่งเป็น USB ตัวที่เรา เสียบเข้าไปตัวที่ 5.1 หรือ 7.1 ของท่านสมาชิกนะฮะ ทีนี้นะครับให้เรามาเลือกนะครับ ที่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับตามรูปเลยนะครับผม สังเกตดูตัวหลังครับเป็น FL นะครับ ในแถวแรกเลยนะครับเมาส์ผมจะชี้นะฮะที่เป็นสีเหลืองที่ท่านเห็นนะครับให้คลิกไปนะครับ หนึ่งครั้งครับ นะครับ เรามาสังเกตดูนะครับเนี่ยนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับในหน้าต่างตัวนี้นะครับสังเกตดูครับ Mono Font นะครับ FR นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาดูอีกนะครับว่ากลุ่มที่1นะครับผม จัดให้เป็น มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาดูนะครับสีเขียวนะครับ ก็จะมีนะครับนี่นะฮะ ครับเป็นสีเขียว แล้วก็มาทำเช่นเดียวกันกับเหมือนตัวแรกนะครับด้วยการคลิกขวาครับ มาที่ Speaker USB Sound Driver นะครับ มาเลือกเป็นตัวนี้นะครับ FL ข้างหลังนะฮะที่เขียนวงเล็บไว้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ทำให้เหมือนตัวบนนะครับถ้าเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับเรามาเริ่มต้นที่กลุ่มหนึ่งกันก่อนนะครับ ทีนี้มากลุ่มหนึ่งตัวข้างล่างครับ3ตัวสุดท้ายนะครับ ทำเช่นเดียวกันครับ เอาเมาส์มาแตะนะครับให้เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็คลิกเลื่อนลงมาครับคลิกขวาเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ มาเลือกนะครับเป็น FL เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจัดกลุ่มเสร็จแล้วในกลุ่มหนึ่งฮะจะมีนะครับ นี่ฮะตามที่เห็นนะครับมีส่วนนี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับตามที่ได้ลงไว้นะครับ ส่วนที่ 2 คือสีแดงเป็นกลุ่มที่2นะครับ คือเบส2ตัวนะครับ คลิกไปที่เบสครับ คลิกซ้ายเลื่อนลงมาครับ คลิกขวาทีนี้มานะครับ Speaker USB Sound Driver นะครับ เมื่อเลือกที่ FR นะครับ FR นะครับ สังเกตดูครับ FR จะขึ้นนะครับ ทีนี้มาสีดำเป็นกลุ่มที่3นะครับ เป็นคีย์ดำนะครับ เป็นกระเดื่องนะฮะ คลิกเมาส์มาที่นะครับ คลิกดำนะครับ คลิกขวาครับ มาเลือกนะครับ ให้ออกตรงนี้นะครับผม SL นะครับ นี่ฮะ Speaker to USB Sound Driver Mono นะครับ SL ด้านหลังนะครับ กดคลิกไปเลยครับ มาที่ Snare ครับ กลุ่มที่ 4 นะครับ เป็น Snare นะครับ ให้คลิกลงมาที่ Snare ครับ คลิกขวานะครับ มาที่เดิมนะฮะ Speaker นะครับ to USB Sound Driver นะครับผม ทีนี้เลื่อนลงมาครับ มาที่ SL โอ้แก้ไข SR นะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับเบอร์ 14 เบอร์ 15 จะเป็น SL แล้วก็ SR นะครับ ทีนี้มาถึงกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 5 นะครับ เป็นสีเหลืองคือเป็นทอมนะครับ ให้คลิกเมาส์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ คลิกขวาเหมือนเดิมครับ มาเลือกนะครับ เป็น FC นะครับ FC Speaker to USB Sound Driver ข้างหลัง สังเกตดูข้างหลังฮะ วงเล็บ FC นะครับ คลิกไปเลยครับ นะครับ เหลือสุดท้ายนะครับ เป็น Hi-Hat กับ Cabil นะครับ เป็นชุดที่ 6 นะครับ ชุดสุดท้ายนะครับ ให้คลิกเมาส์มาที่นะครับ Hi-Hat แล้วก็เลื่อนลงมาครับ คลิกขวานะครับ มาที่ Speaker to USB Sound Driver นะครับ ให้มาที่นะครับ SW นะครับ นี่ฮะ ข้างล่างของ FC นะครับ กดคลิกไปครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบการแยกลายออก6ลายนะครับ ทีนี้นะครับท่านกดตกลงไปนะครับ กดคำว่าตกลงนะครับ เรียบร้อยเป็นการบันทึกนะครับ ทีนี้นะครับ ให้ท่านมาเล่นเพลงในโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ เมื่อท่านเล่นเพลงเสร็จ เมื่อท่านกำลังเล่นเพลงอยู่นะครับ ให้ท่านเสียบหูฟังนะครับ ไปที่นะครับ ช่องสีเขียวนะครับ มันจะมีอยู่3ช่อง ไล่ตั้งแต่ด้านขวามือไปจะมีสีส้ม สีดำ สีเขียว ให้เสียบฟังดูที่ช่องสีเขียวก่อนนะครับ เสียบสีเขียวเสร็จแล้ว แล้วก็มาฟังสีดำ แล้วก็มาฟังสีส้มนะครับ ถ้ามันออกครบหมดทั้งหมดนะฮะ เพราะว่ามีการแบ่งชิ้นดนตรีฮะทั้งซ้ายทั้งขวาที่จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนที่กำหนดให้มันออกนะครับ ถ้าเกิดทั้งหมดนี่ดังนะครับ เสียงกลองนี่ก็จะแยก เสียงคีย์ก็จะแยกนะครับ ถ้าเกิดดังหมดก็แสดงว่าใช้ได้นะครับผม ส่วนการแนะนำอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมในการตั้งค่า เบื้องต้นนะครับ